สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
ไทยแหน่ลาวนำ
ไทยแน่เล่าน้ำครับผม
มื้อนี้มาพบกับข้าวโน่ ย่า บอกคะน้ากับถ่ายคลิป
มันนี้ สิมาเฮ็ดคะน้าครับผม
เออ
เตรียม
ถ่ายถ่ายแต่ว่า
เตรียม
ถ่ายวัวได้แล้วยังดัง
เห็นเลย
เตรียมคะน้า
เนี่ยเป็นผู้ท่า
ไว้ขายครับผมนี่ครับผมคะน้า มาจาก โอ้โห กินคะน้าครับผม <coughs> เอามาเบิ่ง ว่า เขาจะปอกคะน้าเขาจะปอกจังใด นับไปเลยครับหนึ่งสอง เก็บไว้หนึ่งสองสาม แล้วแค่สามอันครับผม
เอ็มาแล้วคนท้องไง
โอ้แต่ว่ากินเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปอกกันครับผมเนี่ยปอกออก โอเคครับ ก่อนเราจะเก็บไว้ขายเราก็มาปอก คะน้ากันนะครับพี่น้องเลย เอาไว้แค่สามสามอันอันวันนี้ คะน้าอ่อน นี่ครับผม คะน้าอ่อนวันนี้ บางวันก็แข็ง แก่ ปอกมาดูวิธีปอก
วันนั้นไปเอ้ยกับแม่ อีแอมไปน้ำกันเขาก็
นะครับเส้นมันนี่ อันที่มันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น เส้นเดียวเราก็ต้องปอกออกให้หมด พอเวลาไป ผัดคะน้าหมูกรอบแล้วมันจะไปติดฟันลูก มันจะไปติดแขวลูกค้าครับ จากปอกเสร็จแล้วเราก็จะ ไปหั่นกันได้ หั่นไว้ขาย ที่ร้านนี้ก็ขายมาหนึ่งประมาณห้ากิโล หกกิโลครับ
แล้วสาวเอาที่หั่นเอาตัวนี้ไปหั่นอันนี้
นี่ครับ อันที่เป็นเส้นแบบนี้เนี่ยเรา เราปอกออกให้หมด เพราะมันจะไปติดแก้วเขา โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหั่นกันครับพี่น้อง แล้วแหละ หั่นแบบร้านอาหารตามสั่ง ปอกเสร็จแล้วครับ แต่เราก็จะเอาไปล้างน้ำกันครับพี่น้องนี่ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็จะมา หั่น แล้วก็เก็บไว้ขายครับผมโอเคครับ ต่อมาครับผม เราก็จะมาหั่นคะน้าครับผม นี่ที่เราหั่นแล้ว อันนี้ที่หั่นแล้ว นี่ ต่อมาเราก็จะมาหั่น เดี๋ยวก่อน เราจะหั่นแบบ ร้านอาหารห้าดาว
ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งนะเออ
นะครับแล้วเราก็จะกรีดอย่างนี้
อันข่าวดอกมาพอกันเดี๋ยวสิ
แล้วก็กุ้งบุกกระเจียวด้วย
อันนี้คือร้านอาหารห้าดาวครับผมเขาหั่น
เอาเอามา
ครับผม
มาดอก ดอกมาพออย่าดื้อ
เราจะหั่นแบบ
วันนั้นได้กิน
ร้านอาหารตามสั่ง
แค่ เอาโทรศัพท์มาให้อยู่บ่
พอแล้ว
ลืมเลย
แล้วแหละครับพี่น้อง
แพงเนาะแพง
คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ
มา
พ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม